สวัสดีครับผมอาร์ Ranger วันนี้ผมจะพามาดู Ford Ranger Wildtrak เกียร์ธรรมดา ใส่ชุดแต่งอะไรก็ไม่รู้สีเหลือง มีล้อแม็กขนาดขอบเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปดีกว่า ระบบความปลอดภัยระบบ safety อะไรมากมายก็ไม่รู้เนี่ยพวงมาลัยไฟฟ้าหรือเปล่า หน้าจอทำอะไรได้บ้างไปดูกันครับ
สวัสดีครับผมอาร์ต Ranger นะครับผมวันนี้ผมจะพามาดูรถคันข้างหลังนะครับเป็นรถ Ford Ranger Wildtrak นะครับเกียร์ธรรมดาราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจะพามาดูว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างเนาะเรามาดูกันก่อนเลยดีกว่าว่าด้านหน้าใส่อะไรบ้างตัวนี้นะครับเป็นกระจังหน้านะครับ F O R D สีเหลืองลูกค้าเลือกเองมีไฟ แอล อี ดี สามจุดนะครับเป็นสีส้มมันจะได้ดูไม่ธรรมดาเกินไปสำหรับไฟหน้านะครับตัวนี้เป็นไฟหน้า แอล อี ดี มี Daytime Running Light นะครับเราใส่ครอบไฟหน้านะครับสำหรับตัวนี้ก็ปกติ Ranger ตรงนี้มันจะเป็นสีแดงๆนะแต่ว่าเราลบออกให้มันเป็นสีดำให้มันดูกลืนไปเลยนะครับนอกจากไฟหน้านะครับตัวนี้เราก็ยังใส่ไฟตัดหมอกมาให้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับไม่ได้ใส่เพิ่มไม่ได้ใส่เองนะครับของแท้จากโรงงานถัดมาด้านบนนะฝากระโปรงตัวนี้เป็นฝากระโปรงทรงฟิตนะครับสีเหลืองตัดดำนะครับผมพื้นเป็นดำเราตัดเหลืองไปเป็นม้ารูปม้าเนาะลูกค้าก็เลือกเป็นรูปม้านะครับด้านข้างตรงนี้ซุ้มล้อซุ้มล้อเป็นหมุดหกนิ้วนะครับประโยชน์ของซุ้มล้ออย่างที่บอกคือหนึ่งเลยก็คือสวยงามนะครับสองกันรอยครับเวลาเราไปเบียดอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะกันรอยก็คือตรงนี้จะโดนก่อนแน่นอนนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับไอ้ตัวนี้ล้อมันจะล้นเนาะเราใส่เพื่อป้องกันตำรวจนะครับเพราะว่านั่นแหละถ้าล้อมันล้นออกมาเกินจากตัวรถก็ผิดกฎหมายนะครับอย่างที่กฎหมายเขาว่าไว้นะครับ อ่ะมาดูล้อดีกว่าล้อตัวนี้เป็นขอบยี่สิบนะครับลายผมก็ไม่รู้ชื่อเรียกหรอกแต่ว่ามันเป็นลายลายใหม่อ่ะตอนนี้ขอบยี่สิบนะของเดิมมันเป็นสิบแปดตัวนี้ลูกค้าจัดยี่สิบไปลูกค้าบอกว่าขอสปอร์ตดุ จัดยี่สิบไปเลยนะครับมากับยาง เอ ที All Terrain นะครับ สรรพคุณยาง เอ ที คือ วิ่งได้ทั้งทางเรียบนะครับทางออฟโรดเบรกด้านหน้าของเราเป็น disc นะครับสำหรับ Wildtrak เดี๋ยวผมพาไปดูว่าด้านหลังเป็น disc หรือเปล่าลืมบอกแม็กแม็กตัวนี้เป็นแม็กของ Oasis นะครับกระจกมองข้างตัวนี้นอกจากเป็นกระจกไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวไว้เตือนนะครับและที่สำคัญ ยังสามารถพับแบบนี้ได้นะครับเพื่ออะไรเพื่อที่ป้องกันเวลามอเตอร์ไซค์หรือรถมาเฉี่ยวอะไรเงี้ยครับมันจะได้ไม่หัก ไม่พังไม่หลุดออกไปเนาะมันเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับซึ่งถ้าปกติแล้วถ้าเป็นไฟฟ้าโดนชนปุ๊บหลุดออกไปเลยอย่างเงี้ยพังครับอันนี้เรา มีระบบ safety นะครับ มาที่แผงประตูแผงประตูมีอะไรมีเบ้ารองมือจับอยู่แล้วตรงนี้เราใส่เป็นของแถมให้นะครับกันรอยแน่นอนรถสีดำด้วยเนี่ยมือเราแบบล้วงไปเล็บเราข่วนเนี้ยเรียบร้อยเป็นรอยขนแมวรอยเล็บนะครับเต็มไปหมดใส่เบ้ารองมือจับไว้นะครับป้องกันรอยต่อไปสติ๊กเกอร์นะครับสติ๊กเกอร์สีเหลืองตัดดำก็คือสีเดียวกับด้านหน้าเนาะสติ๊กเกอร์ตัวนี้ลูกค้าเลือกเองนะครับต่อมาบันไดนะครับบันไดตัวนี้เป็นบันไดเดิมนะครับเราไม่ได้เปลี่ยนนะครับของแท้จากโรงงานนะครับตัดโครเมียม ซุ้มล้อด้านหลัง หก นิ้วเหมือนกันกับด้านหน้านะครับ เราต้องใส่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะด้านหน้าด้านหลัง หก นิ้วหมุดเหมือนกัน สเปคล้อสเปคเดียวกันกับด้านหน้านะครับ ยี่สิบ เหมือนกันยางโอตานิครับแม็กโออิซิสนะครับด้านหลังเป็นดิสเบรกนะครับเห็นไหมเอ่ยอ่าดิสเบรกสี่ล้อเนาะและช่วงล่างนะครับสำหรับโช้คนะครับตัวนี้ Ford ได้ทำการวางใหม่เป็นเอาไว้ด้านนอกของแหนบนะครับเพื่อที่เวลาเราเข้าโค้งหนักๆหรือเทโค้งเนี่ยตัวโช้คเนี่ยมันจะซับแรงแรงโยนอ่ะให้มันแบบไม่ไม่โคลงนะครับลูกค้าก็จะรู้สึกแบบไม่เอียงไปตามตัวรถนะครับและเหมือนเดิมครับแชสซีขนาดใหญ่ขึ้นรูปชิ้นเดียวตัวนี้ตัวข้างในนี้นะครับแชสซีขนาดใหญ่ขึ้นรูปชิ้นเดียวทั้งคันรถนะครับลืมบอกถังน้ำมันนะครับเป็นดีเซลนะครับ บี เจ็ด บี สิบ ได้หมดถังน้ำมันบรรจุ แปดสิบ ลิตรนะครับวิ่งยาวๆเติมหนึ่งถังวิ่งยาวยันเชียงใหม่นะครับสติกเกอร์ด้านหลังก็มีนะครับไฟท้ายไฟท้ายเราก็ใส่ครอบไฟท้ายนะครับให้เหมือนกันจริงๆครอบไฟก็มีประโยชน์นะครับกันรอยด้วยเวลาเราแบบไปโดนอะไรเงี้ยมันก็จะโดนไอตัวครอบก่อนไอตัวครอบครอบเนี่ยหลักๆคือกันรอยนะครับไม่ได้สวยอย่างเดียวนะ มาด้านท้ายกันดีกว่าตัวนี้ครับฝากระบะติดเพิ่มนะครับมันนูนออกมาอย่างนี้ใช่ป่ะไอตัวไฟแท็กอ่ะมันมีกล้องนะครับมีกล้องอยู่ตรงโลโก้อันนี้ไอตัวเนี้ยติดเข้าไปแล้วอ่ะมันไม่ได้บังกล้องนะกล้องใช้ได้เหมือนเดิมนะครับไฟเบรกตรงที่สามมีไว้ทำไมอย่างเช่นไฟเบรกตรงเนี้ยขาดนะครับ สองข้างเลยแต่ว่ามีตัวเนี้ยเราก็ยังเห็นอยู่ว่าคันข้างหน้าเขาอยากจะเบรกเขาจะเบรกต้องการจะเบรกแล้วนะครับเราก็โอเครู้ ลองคิดดูถ้าเกิดเราแบบโฟกัสตรงกลางนะตาเรามองตรงกลางไอ้ตรงเนี้ย ไม่มีแล้วคันข้างหน้าเบรกเราก็เบรกไม่ทันนะครับ roll bar ตัวนี้เรียกว่า sport bar นะครับ sport bar ของเดิมจากโรงงานนะครับไอ้ตัวนี้ร่องเว้าเอาไว้ใช้งานเวลาผูกเชือกนะครับอยากจะ มัดผูกของอะไรเงี้ยได้ผูกทุเรียนห้อยไว้เงี้ยก็ได้นะครับ บันไดข้างนะครับนอกจากบันไดด้านหน้าแล้วยังมีบันไดตรงนี้ด้วยครับเวลาเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ปีนขึ้นรถนะครับซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนนะเราจะเหยียบล้อนะครับเหยียบล้อแล้วก็ปีนขึ้นไปแต่ว่าตรงนี้เรา เหยียบตรงนี้เลยครับไม่ต้องเหยียบล้อผมพามาดูภายในดีกว่า ครับสำหรับภายในนะครับอันนี้เห็นสีๆนี่ไม่ใช่ ambient light แต่อย่างใดนะครับไฟส่องมาภายใน Wildtrak นะครับแผงประตูของ Wildtrak ตัวนี้เป็นบุหนังนะครับเป็น พี วี ซี เนาะเดินด้ายสีส้มนะครับ ตามเอกลักษณ์ของ Wildtrak อยู่แล้ว และมือเปิดประตูตัวนี้เราย้ายมาไว้ตรงนี้แล้วนะครับป้องกันการหักที่แบบรุ่นก่อนๆหักตัวนี้เรา มาไว้ตรงนี้นะครับถ้าหักก็หักอยู่ในนี้แหละนะ นี่ครับตัวนี้เป็นปรับกระจกมองข้างนะครับ พับได้ปรับซ้ายขวาขึ้นลงนะครับได้หมดกระจกประตูนะครับสี่บานเราสามารถควบคุมได้หมดเลยนะครับเวลาเราเติมน้ำมันเราไม่มีปุ่มยกไอตัวยกนะครับคันโยกเวลาแบบจะเปิดฝาถังเราแค่ปลดล็อกนะครับแล้วให้พนักงานเติมน้ำมันนะครับไปกดที่ฝาถังได้เลยแล้วมันจะเด้งออกมาเองนะครับเราต้องปลดล็อกก่อนนะครับพวงมาลัยนะครับไฟฟ้านะครับข้อดีของพวงมาลัยฟอร์ดคือมันเบานะครับเราสามารถ หมุนแบบนี้ได้เลยใช้โดยการใช้นิ้วเดียวนะครับ เนี่ยควงไปเลยนะครับ แต่ว่าไม่แนะนำนะครับ เวลาขับรถเร็วๆ อย่าใช้นิ้วเดียวตามผมนะครับ มันอันตราย ซึ่งข้อดีคือนอกจากเบาแล้วสามารถ เพิ่มน้ำหนักเองนะครับ ตามความเร็วรถนะครับ ก็คือเราขับเร็วขึ้นพวงมาลัยก็จะหน่วงน้ำหนักขึ้นเองได้นะครับ เพื่อป้องกันการสะบัดของพวงมาลัยเนาะพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับ ก็จะมีพวก cruise control นะครับ สามารถควบคุม entertainment ได้ทางฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้เป็นพวก cruise control นะครับ รับโทรศัพท์ได้ ส่วนหน้าจอนะครับ ตัวนี้เป็นแบบดิจิตอลแล้วก็สามารถทำอะไรได้ตรงนี้ดูทันสมัยขึ้นนะครับ เรามาดูกันที่หน้าจอกลาง หน้าจอกลางนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอ สิบสอง นิ้วนะครับ หน้าจอตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง ดูนะครับ มีวิทยุนะครับ มีเชื่อมต่อโทรศัพท์ มี media ก็คือบลูทูธนะครับ สามารถรองรับ Android Auto Apple CarPlay ได้นะครับ จากตรงนี้เนาะนี่เห็นป่ะ แล้วยังมีเกมให้เราเล่นด้วยนะครับ ไอเกมตัวนี้เราต้องต่อกับ พวก Android Auto นะครับ ถึงจะสามารถเล่นได้ และ เราไม่สามารถเล่นได้ขณะขับรถนะครับ รถต้องจอดอยู่นิ่งๆนะครับ ถึงจะสามารถเล่นได้เนาะ แอร์เป็นแอร์แยกซ้ายขวานะครับผม รถคันนี้มีอีกอันหนึ่งก็คือแอป Ford Pass นะครับ สามารถสั่งสตาร์ทรถนะครับ แต่ว่า ต้องเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เราสามารถสั่งสตาร์ทรถจากโทรศัพท์มือถือนะครับ ผ่านแอป Ford Pass ที่เชื่อมต่อกับตัวรถไว้นะครับ เราสามารถสั่งให้รถสตาร์ทได้นะครับ เปิดแอร์รอ แต่ว่าเกียร์ออโต้นะครับผม และ Ford Pass ยังสามารถบอกระยะน้ำมันเครื่องนะครับ ระยะการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยว่าตัวนี้เราต้องถึงรอบเปลี่ยนแล้วนะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับผม เกียร์ธรรมดา หก สปีด ตัวนี้เป็นเทอร์โบเดียวนะครับสำหรับลูกค้านะครับท่านใดชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องผมด้วย อาร์ท Ranger นะครับ หรือถ้าใครสนใจรถด่วนๆเลยโทรเข้ามาที่เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ แปด หก เก้า หนึ่ง นะครับผม อาร์ท Ranger เดี๋ยวผมจะขึ้น คิว อาร์ Code Line ไว้ให้ตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าไม่สะดวกโทรก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกันก่อนได้นะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ผมและเจ้า Wildtrak คันนี้นะครับ ไปและลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ